สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่สกลนครบ้านหนองแวงครับ อากาศยามเช้าของเรา เสียงนกร้อง จิบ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  EP ที่ 2 กับการตื่นเช้ามาดูงัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตอนนั้นตัวเล็กตัวนิดเดียว แป๊บเดียว 8 เดือนตัวบักเกิบเลย ใหญ่มาก วิถีบ้านๆ อยู่ดีมีแฮง มาดูกับต้นไม้ที่ผมปลูกไว้ครับ เมื่อ 10 เดือนที่ผ่านมาช่วงปีใหม่ ต้นจันผา มีต้นแค มีมะละกอ มะยม มะพร้าว ไก่น้อยวิ่ง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูนานะครับ